คอหวยรีบส่อง ท็อปจรณเปิดเลขเด็ด หลังร่วมงานบุญถวายสร้างพระพุทธรูป เป็นพระเอกสายบุญอีกคนสำหรับพระเอกหนุ่มท็อปจรณโสรัตน์หลังจากก่อนหน้านี้ได้ออกมาเชิญชวนแฟนๆและญาติธรรม ในการร่วมบุญสร้างพระพุทธรูปปางลีลา สมเด็จพระพุทธรัตนมณีศรีมหามงคล บรมศาสดาไตรโลกนาถ ณ วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกค่ะ โดยมีคนในวงการบันเทิงอาทิฮายอาภาพรนครสวรรค์ ยิ่งยงยอดบัวงาม และดาวมยุรีไปร่วมสร้างบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ ล่าสุดท็อปจรณได้ออกมาโพสต์ สรุปปิดยอดบัญชีบุญ พร้อมเผยจำนวนเงินบริจาคสร้างพระพุทธรูปให้เห็นแบบชัดๆ ผ่านทางอินสตาแกรมนะคะ งานนี้คอหวยแห่เข้ามาส่องด่วน ปิดบัญชีร่วมสร้างพระพุทธรูปปางลีลา สมเด็จพระพุทธรัตนมณีศรีมหามงคล บรมศาสดาไตรโลกนาถ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญกันในครั้งนี้ครับ ยอดรวม 562,591 บาท 59 สตางค์ บวก 91 บาท 40 สตางค์ ซึ่งเป็นดอกเบี้ย เท่ากับ 562,682 99 สตางค์ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ทั้งทางโลกและทางธรรม สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับ สาธุ ท่ามกลางเพื่อนๆ คนในวงการบันเทิง และแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ